พี่พจน์ทุกคนนะครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับอีกหนึ่งเช้านะครับวัน <laughs> วันสดใสนะครับผมที่จังหวัดพะเยาเอ้ยจังหวัดอะไรลำปางครับวันนี้มาลำปางนะครับเสียงที่ออกมาลอยมาออกมานะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ บี วี นะครับกลางสิบสองนิ้วเบสสิบห้านะครับ power หนึ่งตัว ปรีคอร์สหนึ่งตัวนะครับบลูทูธได้เลยนะครับ อยู่หลังเขาเลยนะครับทางโล่งๆ
มหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจ
ไปฟังเสียงตอบรับนะครับจากลูกค้านะครับชาวเหนือนะครับผม อาทิตย์นี้เราลุยกันภาคเหนือนะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ มีมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สมเลนพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่า
ผมบอกได้นะครับเบสที่นี่รอบทิศทางนะครับ
เมตตา ให้ลูกได้รวย
หลังบ้านพี่เขานะครับวิวประมาณนี้นะครับ
คำว่า สิทธิหลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน
นี่นะครับ
ทุกฝันวอน
จะได้ปรีหนึ่งตัวนะครับ ปรีคอร์สนะครับ power หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีตู้นะครับ บี วี นะครับเป็นยี่ห้อเราเลยนะครับ เอ็น พี Audio นะครับผม เอ็น พี Audio นะครับ
ยังลบ
ณัฐพลนะครับชื่อลูกชายผมเองนะครับตรงนี้นะครับ
โปรดช่วย ชี้ทาง
มาฟังเสียงตอบรับจากลูกค้านะครับส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนไม่ต้องมัดจำนะครับของผมนะครับมาฟังเสียงกันแบบนี้เลยถูกใจจ่ายเงินกันนะครับผมไม่ถูกใจก็ขนขึ้นรถกลับบ้านเลยนะครับ <laughs> ถูกใจนะครับพี่
สุดยอดสุดยอด
โอเคขอบคุณครับติดตามกันมานานเนาะขอบคุณครับเดี๋ยวฟังเสียงอีกนิดนึงนะครับ
ภวันตุเมสาธุสาสาธุสาสาธุ
ตะวันค่ำลง มือจกธงแล้วย่างเลาะบ้านคอยมันคน ขี้ข้านย่างเลาะบ้านเอาแต่ไผสิเห็น ทำไรไถนาเศร้าลดลาอายดำบ่เป็น